ได้เวลาทำกิจกรรมยามสายแล้ว โอ้จะให้มามีป้อนโอ้โอ้เอาเอามามีป้อนมามีป้อนก็ได้ โอ้ยขี้อ้อนจริง ๆ เลยนะ เออ กินเองกินเองเก่งครับ หมอหมอบอกว่าควรเปลี่ยนอาหารเตี้ยได้แล้วอ่าแต่ว่าตอนนี้ค่า เอช ดี เอ็ม เอ ของเขาอะไม่ได้เกินนะคะ ค่าไตของเขาเนี่ย คือถ้าเกินคือ สิบสี่ ตอนนี้เขาอยู่ที่ สิบ หมอบอกว่า สิบ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าก็ถ้าเกิน สิบ เนี่ย มันก็ก็ต้องรีบดูแลแล้วนะถ้า สิบสี่ นี่ก็คือต้องรีบดูแลหนักเลยอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหมอให้ลดไข่ ไข่ต้มเนี่ย จริงๆไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้าเขาชอบก็อาจจะเหลือแค่วันละลูก ปกติเขากินสอง แล้วก็หมอก็บอกว่าพยายามเปลี่ยนไก่ให้เป็นปลา อืมนะปลานิลอะไรอย่างเงี้ย ปลาน้ำจืดอย่างเงี้ย เออมามีก็ทำเมนูปลาไม่เป็นด้วยเนี่ย ปลานึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องไปฝึกแหละ อ่า แล้วหมอก็บอกว่าอาหารเม็ดเนี่ยก็ต้องเอาสูตรหมาแก่ได้แล้วนะ ส่วนอาหารเสริมที่มีไปถามศึกษาไว้หลายยี่ห้อเลยไปถามอ่ะ หมอเขาก็ก็ก็บอกบอกมาตัวหนึ่งแต่ว่าหมอบอกว่าอันที่จริงแล้วอ่ะมันก็ช่วยได้ไม่เยอะหรอก เออ ไปเน้นที่อาหารที่เขากินในทุกๆวันมากกว่าดีกว่า เดินเล่นยามสายครับมันมีให้มาเดินเล่นก่อนเวลาประมาณ สิบห้า นาที เพราะว่าฝนมันทำท่าจะตก เดี๋ยวฝนตกจะไม่ได้ออกมาเดินเล่นฉี่ๆนะลูกเนาะ อ่า ฉี่ๆด้วย ฝนตกลงมาเม็ดสองเม็ดแล้วก็ยังไม่อยากเข้าบ้านเนี่ย แล้วก็กินซุปไม่หมดด้วยเนี่ย เมื่อกี้มามีพาไปเดินเล่นแล้วไงลูก ตามข้อตกลงนะครับเออเดินเล่นแล้วก็ต้องกินซุปด้วยให้หมดนะเออนั่งกิน ท้าฟ้าฝนอยู่นี่เออรีบกินเดี๋ยวรีบเข้าบ้านลูก ถ้าเอาเข้าบ้านก็จะไม่กินไง มันเขาเป็นคนอย่างเงี้ย ชอบกินบรรยากาศชอบกินนอกบ้านอะ่ะ <laughs> อืม feel ต้องได้บรรยากาศต้องดี ถึงจะกินอร่อยอะลูกอะ